คือเราจะหยุดคนเจ้าชู้ ไว้ที่เราได้ยังไงกูจะตอบให้ หยุดไม่ได้
อืม
อืม
ทำไมอะครับ
เพราะว่าเขาขาดสามขาด เขาขาดเขาขาดหัวใจ เขาขาดความจริง แล้วเขาขาดความสุข คนเจ้าชู้อะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราเติมให้เขาไม่ได้
ครับ
เขาต้องเติมเองว่ะ
เขาเลยไปหาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
เอาก็ถ้าเราไปดูนะอันแรกเนี่ยเขาขาดหัวใจ ที่เขาขาดหัวใจเขารู้สึกไม่ได้เขาไม่รู้สึกถึงความรักดังนั้นอยู่กับผู้หญิงคนนี้ก็ ไม่ได้รัก
ครับ
อยู่กับผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้รักแต่คนนั้นก็ไม่ได้รัก แต่มันก็รู้สึกดีมันอยู่แค่คำนี้เองนะรู้สึกดีที่มีผู้หญิง อยู่ด้วย
ครับ
เออ มันก็เลยต้องมีผู้หญิงไปเรื่อยแต่ถามว่ารักใครสักคนไหมไม่มันเป็นความรู้สึกดีเป็นความสนุกเป็นความบันเทิง เป็นความมันเป็นความสะใจเป็นความเสียว
อืมครับ
ยกเว้นว่าความรู้สึกเดียวคือรู้สึกรักเออเขาขาด เขาขาดหัวใจ ที่จะรักใครสักคน
ครับ
เขาถึงสนุกไปได้กับคนทุกคน จะหยุดเขายังไง
หยุดไม่ได้
เราก็แค่เป็นหนึ่งในสมาชิกเด็กปี้ในสังกัดถูกต้องไหม
ครับ
ของชายชายชั่วและเจ้าชู้เขาขาดเราเติมให้เขาไม่ได้
ครับ
เขาต้องไปจัดการเอาหัวใจตัวเองกลับมา ขาดอันสอง ขาดความจริง เพราะว่าที่เขาเจ้าชู้แล้วคบหลายคนได้เพราะเขาตอแหล
อืมไม่มีความจริงเลย
เออเขาตอแหลไปเรื่อยเขาตอแหลเก่งตอแหลทั้งคำพูดและการกระทำถึงทำให้ผู้หญิงหลายคนตบเท้าเดินเข้ามาคิดว่าเขาเป็นคนดีและเขารักฉัน
อืม
แต่ไปหมดเลยแล้วไม่มีใครถอนตัวเลย
ครับ
ใช่ปะเขาขาดความจริง
ครับ
แล้วเขาขาดความจริงจนแบบเขาไม่สามารถเป็นความจริงได้อะคือเขาโกหกตอแหลจนเป็นธรรมชาติเป็นความเคยชินไปแล้วเป็นตัวเองไปหมดแล้วดังนั้นจะให้เขามาพูดความจริงหรือทำอะไรจริงๆทำไม่ได้ละแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย คนเราเนี่ยถ้าโกหกบ่อยๆถึงจุดจุดหนึ่ง จะคิดว่านั่นคือความจริงเช่นนะฉันทำให้เขาหมดทุกอย่างแล้วเพื่อเขาทั้งหมดเขาก็ยังไม่รักฉัน จริงๆนี่โกหกนะ จริงๆไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อเขารักฉันแต่ทำทุกอย่างที่ฉันอยากทำ
ครับ
<laughs> แต่ลืมทำหลายๆอย่างที่เขาอยาก ให้ทำถูกต้องไหมแล้วนี่คือทุกอย่างไหมไม่แต่พอพูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆพูดความไม่จริงนี้เรื่อยๆจะคิดไปเองว่าฉันได้ทำทุกอย่างจริงๆแต่คนเจ้าชู้ก็เหมือนกัน โอ้ยผมรักคุณคนเดียวผมรักคุณคนเดียวผมรักคุณคนเดียวพูดไปเรื่อย
อืม
พูดซ้ำๆเอากลายเป็นความจริง ว่าผมรักคุณคนเดียวแล้วผมพูดผมรักคุณคนเดียวไปกับผู้หญิงทุกคนกลายเป็นรักผู้หญิง หลายคนแต่จริงๆไม่ได้รู้สึกรักจริงๆแต่มันคิดว่ารักผู้หญิงทุกคนดังนั้นเขาขาดความจริง เพราะเขาโกหกจนเคยชิน จนเป็นธรรมชาติจนเป็นตัวเขาเอง เราไปเปลี่ยนเขาได้ไหม
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ เขาต้องเลือกที่จะเป็นความจริงด้วยตัวเขาเอง
ครับ
ขาดสามคือขาดความสุขเขาไม่สามารถมีความสุขได้กับปัจจุบันเขาไม่สามารถมองเห็นสิ่งดีได้จากสิ่งที่มีอยู่ถ้าเกิดเขาสามารถเห็นสิ่งดีเห็นคุณค่าได้จากสิ่งที่มีอยู่ เขาจะรู้สึกมีความสุขกับการได้อยู่กับสิ่งนั้น
ครับ
จนไม่จำเป็นจะต้องไปไขว่คว้าหาอะไรอีกต่อไปแล้วถูกต้องไหมดังนั้นการที่เขายังไปไขว่คว้าหาอะไรเข้ามาอีก ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งของข้าวของเงินทองหรือมนุษย์ เพศหญิงเข้ามาเยอะๆเพราะเขาไม่สามารถมองเห็นคุณค่าใดๆได้จากสิ่งที่เขาได้มาและมีอยู่กับเขาอยู่แล้ว แต่เขาจะพยายามไปไขว่คว้าจากสิ่งที่เขายังไม่ได้แล้วคิดว่าสิ่งที่เขาไม่ได้นั่นแหละที่จะสร้างความสุขให้กับเขา แต่ความสุขมันไม่ได้เป็นเรื่องของอนาคตความสุขมันเป็นเรื่องของการอยู่กับปัจจุบัน ผ่านการเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ เขาขาดความสุข เพราะเขามองไม่เห็นความสุขสามขาดนี้ เป็นสิ่งที่มีอยู่ในผู้ชายเจ้าชู้ ทุกคน อืม ที่ไม่มีผู้หญิงหน้าไหน จะไปเติมให้เขาได้จนเต็ม เขาเองเท่านั้น ที่จะต้อง พลิกขาด มาเป็นครบ ให้ได้ที่ใจเขาเอง อืม เขาถึงจะหยุดเป็นคน เจ้าชู้ค่ะ หากคุณเจอแล้วคนเจ้าชู้ คุณมีทางเลือกต่อไปนี้ทางเลือกที่หนึ่ง ก็คือเลือกเป็นผู้หญิงในสังกัดชายชู้หรือทางเลือกที่สอง คือเลือกหยุดตัวเองไว้ไม่ปล่อยใจไปกับเขา เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไป แบบไม่มีชายชู้คนไหน สามารถมาทำเรื่องชั่วๆให้กับเรานะคะถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะออกมาจากวงจรอุบาทของผู้ชายเจ้าชู้ ที่ไร้หัวใจ ขาดความจริงขาดความสุข ให้พิมพ์มาตรงนี้ค่ะว่าหยุดแล้ว แค่นี้เอง ง่ายๆแค่หยุดค่ะหยุดทั้งหมด หยุด ที่จะอยู่ในวงจรของเขาหยุดที่จะพยายามทำทุกอย่างให้เขารัก หยุด ความพยายามที่จะเปลี่ยนเขา หยุดที่จะรอว่าสักวันเขาจะเปลี่ยน และถ้าหยุดได้ทั้งหมดนี้ คุณจะได้ชีวิตตัวเองกลับคืนมานะคะกดไลค์กดติดตามแล้วเลือกรายการโปรดค่ะ เพื่อที่เรา จะได้ไม่หยุด อยู่กับผู้ชายชั่วๆแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ